สวัสดีค่ะ Pang Kirari TV ค่ะ คลิปนี้นะคะ จุใจแน่นอนค่ะทุกคน เพราะว่าต้องได้รวมเอากันแดดนะคะ แบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ กว่า ยี่สิบ กว่าชิ้นแน่เออเอามารวมไว้อยู่ในคลิปนี้นะคะ ว่ามีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เตรียมตัวแคปกันรัวๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปดูกันเลย รีวิวนี้นะคะ ด้วยความที่กันแดดค่อนข้างเยอะนะคะ จะกระชับที่สุดนะคะ โดยเริ่มจากกลุ่มแรกเลยนะคะ จะเป็นกันแดดที่ให้การบำรุงผิวด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่หลากหลายชิ้นนะคะ มาเริ่มกันจากชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือ shiseido Future Solution lx ชิ้นนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่เน้นเรื่องการบำรุงผิวมากๆเลย เพราะว่าเขาจะใส่สารสกัดที่ชื่อว่า Enmei Herb นะคะ จะเป็นสารสกัดจากพืชที่หายากมากๆนะคะ แล้วปีนึงเนี่ยก็ปลูกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นสารที่แบบชะลอริ้วรอยได้ดีมากๆที่ทาง shiseido เขาเคลมเอาไว้นะคะ ก็จะอยู่ในรุ่นนี้นะคะ ซึ่งใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการบำรุงมากๆนะคะ แล้วก็ผิวไม่แห้งตึงจนเกินไป แล้วก็ไม่เยิ้มจนเกินไปด้วยค่ะ ต่อไปชิ้นที่สองนะคะคือ POLA B.A Light Selector ชิ้นนี้โดดเด่นมากๆค่ะ เพราะว่าเขาสามารถเลือกกรองเฉพาะแสงที่ไม่ดีต่อผิวได้นะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็น day cream แล้วก็บวกกับกันแดดนะคะ คือเป็น two in one เลยค่ะ ก็สามารถใช้แบบเซรั่มอะไรเสร็จปุ๊บก็ลงต่อด้วยชิ้นนี้ได้เลยนะคะ เขาจะให้การบำรุงผิวที่ค่อนข้างดีนะคะ ใครที่ผิวแห้งมากๆ แล้วก็กลัวกับการใช้กันแดดแล้วจะแบบเฮ้ยจะระคายเคืองจะแบบแห้งตึงอะไรอย่างนี้นะคะ ชิ้นนี้ไม่เป็นเลยค่ะ ถ้าเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็บำรุงไปด้วยเนี่ยป้องก็จะชอบสองชิ้นนี้เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าได้รับการบำรุงจริงๆนะคะ แต่ว่าก็ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบตัวที่ราคาเบาๆลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็ให้การบำรุงผิวพร้อมปกป้องด้วยนะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะจาก anessa นะคะ All in One Beauty Compact ชิ้นนี้ป้องยังไม่เห็นว่าเข้าเมืองไทยนะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเข้าหรือเปล่านะคะเอ่อตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาเป็นแป้งหรือว่าเป็น cushion นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกันแดดลักษณะแบบเจลค่ะ ก็คือเมื่อทาลงที่ผิวปุ๊บเนี่ยเจลตัวนี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะ melt นะคะ มันจะละลายแล้วก็เคลือบผิวของเรานะคะ ใช้แรกๆเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นคราบง่ายมากนะคะ รู้สึกใช้ยาก แต่พอใช้ไปใช้มาอ้อเริ่มรู้เทคนิคแล้วนะคะ ก็คือชิ้นนี้เนี่ยด้วยความที่เขาอ่ะมีสารบำรุงผิวของเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใช้พวกแบบอ่ะน้ำตบเสร็จปุ๊บเซรั่มเสร็จนะคะ ถ้าจะใช้ครีมก็คือจะต้องเป็นครีมที่ค่อนข้างแบบเป็นเนื้อเจลที่ซึมไวนะคะ ถ้าสมมุติเป็นครีมที่แบบเคลือบผิวปุ๊บมันจะแบบเป็นคราบๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันจะจบที่เซรั่มแล้วก็ทาต่อด้วยอันนี้เลยนะคะ ก็เป็นการประหยัดเวลามากๆเลยนะคะ เขาจะมีทั้งหมดสองสี แนะนำว่า ใครที่ผิวขาวประมาณแป้งเนี่ยใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ส่วนใครที่ผิวเข้มกว่าแป้งนะคะ แนะนำเป็นเบอร์สองเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์ในการแบบสะท้อนกับแสงทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นอีกประมาณครึ่งเฉดถึงหนึ่งเฉดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวเทคโนโลยีที่เป็น Aqua Booster คือโดนน้ำหรือโดนเหงื่อก็แล้วแต่จะเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมทั้งชิ้นนี้นะคะคือจะผสมสกินแคร์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ วันนี้ลืมหยิบมาแต่ว่าเดี๋ยวแทรกรูปให้ดูนะคะนั่นก็คือของ decorte ค่ะ จะเป็นกันแดดรุ่นที่ต้องซื้อใช้ซ้ำบ่อยค่อนข้างมากๆเลยนะคะ มีทั้งรุ่นธรรมดานะคะ แล้วก็รุ่น ซี ซี นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นธรรมดาก่อนเนาะเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ emulsion คือทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวมันไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาค่อนข้างดีนะ แล้วก็เคลือบผิวของเราได้ดี ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า น่าจะเป็นแบบแบรนด์แรกๆที่ออกมาเคลมเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนาะเขาก็ออกเป็นรุ่น ซี ซี ซึ่งมันแบบรักมาก favorite มากนะคะ เพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยผิวมันจะแบบเนียนๆ คือแบบไม่ได้ขนาดรองพื้นอะแต่รู้สึกว่าเหมือนแบบผิวเราเนียนๆ สวยๆ แบบเนียนๆ ธรรมชาติ คุณผู้ชายใช้ได้ไม่โป๊ะเลยนะคะ ฉันก็แนะนำมากๆค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นชิ้นที่อ่อนโยนต่อผิวมากๆนะคะ เด็กเล็กสามารถใช้ได้นะคะ คือเด็กอายุ สี่สิบแปด วันขึ้นไปสามารถใช้ได้นะคะ ก็คือกันแดดจาก d program ค่ะสามารถกันแดดกันฝุ่นละอองมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ค่อนข้างอ่อนโยนต่อผิวมากทีเดียวนะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่ทำมาเพื่อผิวที่แพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายโดยเฉพาะนะคะ เขาจะมีหลายสูตร จะมีสูตร บี บี ด้วย ซึ่งมันไม่ค่อยชอบ เพราะรู้สึกว่าทาแล้วเป็นคราบนะคะ แต่ว่าสูตรธรรมดานี่คือแบบดีมากๆนะคะ ถัดไปนะคะเรา move มาที่กรุ๊ปที่เป็นกันแดดที่ใช้แล้วเนี่ย tone up ผิวนะคะ หรือว่าทำให้ผิวของเราสวยขึ้น สว่างขึ้นนะคะ มาเริ่มจากชิ้นแรกเลยมาแรงที่สุดในตอนนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ นั่นคือกันแดดใหม่ล่าสุดจาก Biore ยู วี ค่ะ ซึ่งเมื่อได้เคยรีวิวไปแล้ว แล้วคือแบบมันแตกต่างมากจริงๆอะทุกคน เพราะว่าผิวแบบหลังใช้คือแบบโอ้โหสว่างมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะกันแดดกันฝุ่นกัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ว่าที่โด่งดังมากๆคือการ tone up ผิวหลังใช้นะคะ คือสว่างมากจริงๆค่ะเขาจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Soft Focus นะคะ คือจะเบลอๆผิวนะคะ แล้วก็มีตัว shimmer ที่ค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ เวลาที่เราโดนแสงหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะเป็นประกายแล้วก็แบบให้ประกายที่แบบค่อนข้างเป็นมุกออกแนวแบบฟ้าๆนะคะ ดูแบบเออดูผิวมันแบบกระจ่างมากๆนะคะ ซึ่งข้อด้อยอย่างหนึ่งก็คือว่าน้ำหอมค่อนข้างแรงมากนะคะสำหรับรุ่นนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่แพ้นะคะ คือใช้โบเรมาแล้วไม่แพ้ก็คือไปต่อค่ะ เลิศจริงๆค่ะ รุ่นนี้ชอบมากๆค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ซื้อใช้ซ้ำบ่อยมากนะคะ ชอบเอามาทาตัวค่ะ เพราะว่าทาแล้วผิวสวยไม่เหนอะเลยนะคะ นั่นคือ Skin Aqua ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีหลากหลายสีเนาะแต่ว่าสีที่ขายดีที่สุดนะคะคือสีนี้นะคะจะเป็น Skin Aqua Tone Up ยู วี Essence นะคะจะเป็นสี Lavender ค่ะเขาสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะเนื้อสีของเขาจะเป็นสี Lavender ซึ่งจะปรับให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะเป็นเหมือนฟิลเตอร์เลยนะคะรุ่นนี้นะคะเขาก็มีการปรับสูตรแล้วก็วางขายในช่วงของต้นปีที่แล้วนะคะปี ยี่สิบเนาะแต่ว่าในต้นปีนี้นะคะปี ยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่เพิ่งออกวางขายนะคะก็จะเป็นสีนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น limited edition นะคะก็ใครที่ชอบก็รีบไปซื้อนะคะสูตรนี้นะคะจะเป็นสี rose ค่ะคือสีของเขาเนี่ยจะออกชมพูพีชพีชนะคะทาแล้วเนี่ยผิวดูสุขภาพดีคือถ้าเทียบกันเนี่ยตัวลาเวนเดอร์เนี่ยจะสว่างกว่านะคะส่วนสีนี้เนี่ยสำหรับสำหรับใครที่รู้สึกว่าลาเวนเดอร์สว่างไปนะคะก็ใช้เป็นสี rose ก็ได้นะคะแล้วก็กลิ่นของเขาจะน่ารักด้วยนะคะกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแบบ floral นะคะแบบหอมดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะพูดถึง Skin Aqua สีลาเวนเดอร์เนาะคู่แข่งของเขาตอนนั้นในปีที่แล้วนะคะก็คือ Parasola ค่ะอันนี้เนี่ยคือแพ็กเกจเก่าของปีที่แล้วนะคะปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขา renewal นะแล้วก็เป็นแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะตัวนี้เนี่ย Parasola เนี่ยจะโดดเด่นตรงที่ว่าสีของเขาอ่ะจะแบบม่วงกว่านะคะแล้วก็มีความแบบ tone up ได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ข้อเสียของเขาคือเนื้อของเขาค่อนข้างแห้งกว่าค่ะทำให้แบบคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยบางทีแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตึงเกินไปนะคะส่วนผสมของเขาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะมีสารบำรุงผิวหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี arbutin ceramide นะคะหรือว่าไฮยานะคะแล้วก็ไม่ผสมน้ำหอมด้วยซึ่งในสูตรใหม่ของเขานะคะก็มีการปรับลดราคาลงด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นคือใส่สารบำรุงผิวมากเข้าไปอีกนะคะเป็นแบบสิบชนิดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาบอกว่าเนื้อของเขาก็ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งบางเองก็ยังไม่ได้ลองนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปหาลองนะคะชิ้นต่อไปนะคะเป็นกันแดด tone up ผิวที่เป็น counter brand นะคะแบรนด์แรกๆเลยที่บางรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากๆนะคะก็คือ Kanebo นะคะ Kanebo รุ่นนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจเก่านะทุกคนแพ็กเกจใหม่ของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะคะจุดเด่นรุ่นนี้คือเป็นกันแดดที่มีความเสถียรค่อนข้างมากค่ะก็คือเขาจะเป็นแบบไฮบริดเลยนะคะมีทั้ง chemical แล้วก็ physical ผสม niacinamide นะคะแล้วก็เวลาทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวเราเป็นประกายสวยงามนะคะโดยที่แบบไม่ได้แห้งตึงจนเกินไปค่ะ เราพูดถึงพี่ใหญ่อย่าง Kanebo ไปแล้วนะคะมาพูดถึงกันแดดในเครือของเขาบ้างนะคะซึ่งใช้ดีมากจริงๆค่ะนั่นก็คือของแบรนด์ allie ค่ะแบรนด์นี้นะคะเขาจะโดดเด่นตรงที่ว่าเป็นกันแดดกันฝุ่นนะคะแล้วก็กันเสียดสีด้วยนะคะซึ่งในแบรนด์อื่นยังไม่เจอนะคือแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีการวิจัยนะคะว่าเวลาที่แบบสมมุติเราไป activity มีการลงน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราขึ้นจากน้ำหรือว่าเจอเหงื่อเจออะไรก็แล้วแต่เราจะมีการซับหน้าไม่ว่าจะทิชชู่หรือผ้าขนหนูนะคะซึ่งการซับเนี่ยแหละทำให้กันแดดนะคะสารกันแดดเนี่ยมันเรียงตัวไม่ smooth เหมือนเดิมทำให้ประสิทธิภาพของการกันแดดมันลดลงค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวสารของเขานะคะที่เป็นเทคโนโลยีของเขาเนี่ยในการที่ช่วยในการ เรียงตัวของการกันแดดให้มันเสถียรมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเทคโนโลยีที่โดดเด่นมากๆของแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งในกันแดดของ allie ก็มีหลายสูตรให้เลือกมากๆ บางทีแบบงงว่าแบบคืออะไรนะคะ แต่ว่าสูตรที่ใช้บ่อยแล้วก็ซื้อใช้ซ้ำบ่อยนะคะ คือสูตรนี้นะคะ เพราะว่าทาแล้วผิวสวยค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ มาพูดถึงสีนี้ก่อนนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสีซากุระ ซึ่งเขาบอกว่า limited แต่ก็เห็นว่า limited มาเป็นปีแล้วนะคะ ก็ยังมีขายอยู่ ก็ยังซื้อได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันดีมากๆก็ไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่นะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูที่ทาแล้ว bright up มากๆ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกาย ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะคะก็อยู่ใน Nuance Change เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรนี้นะคะ ซึ่งเป็น limited อีกแล้ว แต่ก็ยังหาซื้อได้อยู่ แต่ว่าสูตรเนี้ยคือดีมากตรงที่ทาแล้วเย็นค่ะทุกคน เขาจะผสมเมนทอลเข้าไป แล้วก็มีกลิ่นความสดชื่นนะคะของพวกแบบเลมอนนะคะ แล้วก็เป็น green tea นะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยทาแล้วก็จะแบบเย็นๆที่ผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายสามารถใช้ได้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นแบรนด์เมคอัพที่ทำกันแดดได้ดีเหมือนกันนะคะ นั่นคือของ Canmake ค่ะ ชิ้นนี้นะคะเขาจะเป็นกันแดดเนื้อเจลที่โดดเด่นมากๆเวลาที่เราทาไปปุ๊บที่ผิวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบสาดน้ำอะคือมันจะแตกตัวเป็นแบบน้ำๆรู้สึกฉ่ำๆรู้สึกแบบเฮ้ยสบายผิวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือส่วนผสมของเขาค่อนข้างดีค่ะ ก็คือใช้สารธรรมชาติมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย จบจากกันแดด Tone Up นะคะ ถัดมาอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มที่เรียกว่าอึดถึกทนมากๆนะคะ ใครที่ไปออกแดดออกทะเลทำ activity แล้วแบบไม่อยากผิว burn ไม่อยากผิวแบบคล้ำขึ้นนะคะ ก็น่าจะเลือกเป็นกลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่ติดทนนะคะ แล้วก็กันแดดได้ดีมากๆนะคะ พูดถึงกันแดดที่ทนแล้วก็ไม่กลัวกับการท้าแดดนะคะ นึกถึง anessa ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ใช้มายาวนานตั้งแต่แพ็กเกจเก่าๆแล้วว่าจะมาถึงแพ็กเกจล่าสุดนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตร Milk Glow นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่กันแดดได้ดีที่สุดในบรรดา anessa ทั้งหมดนะคะ เขาจะมีหลากหลายเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามานะคะ โดยตัวหลักๆของเขาที่ในสูตรอื่นไม่มีก็คือตัว Thermo Booster นะคะ แน่นอนเนาะ anessa เนี่ยเขาก็จะมีแบบเอ่อ Aqua Booster ที่แบบเจอน้ำก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ตัว Thermo Booster ของเขานะคะ คือเวลาเจอความร้อนค่ะ เขาก็วิจัยมาแล้วเนาะว่าเวลาเจอความร้อนเนี่ยประสิทธิภาพของการกันแดดเนี่ยมันอาจจะลดลงนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพมากเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ทั้งกันน้ำกันเหงื่อกันแดดกันร้อนได้ด้วยนะคะ
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น anessa Limited Edition นะคะ ร่วมกับโปเกมอนค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มีทั้งปิกาจู อีวี แล้วก็เซนิกาเมะนะคะ ซึ่งนอกจากด้านหน้าแล้วเนี่ย ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีแบบลวดลายเป็นหางน้องๆด้วยนะคะ น่ารักจริงค่ะ
พูดถึงสูตร Milk ไปแล้วนะคะ ขอพูดถึงสูตรเจลกันบ้างนะคะ สูตรนี้ก็ขายดีแล้วก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ บางเองเนี่ยสูตรเก่า ยังใช้ไม่หมดเลยนะคะ แต่ว่าซื้อสูตรใหม่มาด้วย เห็นความแตกต่างกันไหมคะ อันนี้พูดถึงแพ็กเกจก่อนเนาะ จริงๆเนี่ยตัว Milk ก็สังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นสูตรล่าสุดสูตรปัจจุบันนะคะ ตรงนี้ของเขานะคะจะเป็นสามบรรทัดนะคะ แค่นี้แล้วก็สีเนี่ยมีแบบความ glow ที่อ่อนลงนะคะ สูตรอันนี้จะเป็นสูตรเก่าแพ็กเกจเก่านะคะอ่าแพ็กเกจเก่าเก็บไปก่อนก็ยังคงเก็บต่อไปแล้วก็ใช้สูตรใหม่ต่อไปนะคะ สูตรใหม่ของเขานะคะก็แน่นอนค่ะสกินแคร์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูตรนี้ความแตกต่างหลายคนยังไม่รู้นะว่าเออซื้อสูตรไหนดีแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อแบบ milk นะคะ คือทาไปแล้วเนี่ยเรียบลื่นมีความ matte มากกว่า ส่วนสูตรนี้นะคะจะให้ finishing ที่ dewy มากกว่าป้องรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าคุมมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับการทาตัวหรือว่าทาหน้านะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ น่าจะชอบรุ่นนี้ค่ะ แต่ในรุ่นนี้จะไม่ได้มี Thermo Booster แบบอันนี้นะคะ ถัดไปค่ะ อึดถึกทนมากๆนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆในญี่ปุ่นตั้งแต่ยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาไปแบบรีวิวพลีชีพอะทุกคน แล้วก็ทากันแดดรุ่นนี้แล้วคือแบบไม่ไหม้ในขณะที่กันแดดแบรนด์อื่นเนี่ยแบบผิวเข้มขึ้นนะคะ นั่นคือของ allie ค่ะ แต่ต้องเป็นสูตรนี้ด้วยนะคะก็คือเขาจะมีการใส่พวกสารบำรุงผิวนะ พวกไฮยาก็ใส่ไปนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องผิวแห้งนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะ ไม่มีพาราเบน แต่ว่ากันแดดได้ดีนะคะ มีเทคโนโลยีที่จัดเต็มของ allie แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็กันเสียดสีได้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะมาดูกันที่กันแดดของ shiseido กันบ้างค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสูตรปรับปรุงใหม่ล่าสุดเพิ่งวางขายสดๆร้อนๆเลยนะคะ แพ็กเกจหน้าตาอาจจะคล้ายๆเดิม แต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นสูตรใหม่แล้วนะคะ เอ่อ เขาจะมีเทคโนโลยี Wet Force นะคะ แล้วก็เป็นสูตรที่ชื่อว่า Synchro Shield นะคะ ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเจอกับความร้อนหรือว่าแสงแดด หรือว่าเหงื่อก็แล้วแต่นะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพ เราจะคุ้นๆนาย anessa เนาะที่แบบเฮ้ย Thermo Boost Aqua Booster อะไรแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ตัวแม่มาเองนะคะ ซึ่ง anessa เนี่ยจริงๆเขาก็อยู่ under ภายใต้ shiseido นะคะทุกคน สูตรนี้นะคะเขาจากการ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ มีสกินแคร์มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิ่ม Triple Block Formula ค่ะ คือปกป้องผิวนะคะ จากจุดด่างดำนะคะ สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นสูตรที่กันน้ำสูงสุดด้วยค่ะ อีกหนึ่งชิ้นแบบ stick นะคะทุกคน หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยสนิทกับสูตรนี้นะคะ แต่สูตรนี้บางชอบนะ เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่อยากจะมือเปื้อนกับการทากันแดด เพราะว่าเวลาทากันแดดนี้ใช่ปะ ด้วยความที่แบบสูตรแบบกันน้ำอ่ะ เออ มันก็จะหนืดๆที่มือนะคะ แต่เราไม่อยากรู้สึกแบบหนืดๆที่มือก็จะใช้แบบ stick คือทาแล้วก็ปกป้องผิวทันทีโดยที่มือของเราไม่เปื้อนนะคะ ประสิทธิภาพเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกันเลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะ แต่ว่ามาในรูปแบบของ stick ค่ะ อ๋อ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถทาทับเมคอัพได้ด้วยนะ ซึ่งก็ลองแล้วนะคะ เมคอัพก็มีความแบบเคลื่อนๆนิดนึง แต่ว่าก็ทาทับได้จริงๆนะคะ อาจจะใช้วิธีแบบทากับพัฟอะทุกคน แล้วก็ตบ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 อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหลังทานะคะ ผิวมันจะมีความแบบ glow มากยิ่งขึ้น แต่ว่าแบบไม่ได้แฉะหรือว่าฉ่ำจนเกินไปค่ะ ถัดไปนะคะเป็นกันแดดแบบโฟมกันบ้างเป็นตัว limited ของ anessa เขาจะวางขายเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ ซึ่งกักตุนไว้เยอะมากแล้วก็ดีมากค่ะทุกคน เป็นรุ่นนี้นะคะ Perfect ยู วี Sunscreen Bubble Spray คือใช้ดีมากคือมันจะออกมาเป็นแบบโฟมเย็นๆเลยอะ่ะแล้วก็คือเวลาทาไปแล้วนี่มันจะเย็นผิวค่ะทุกคน แล้วก็ประสิทธิภาพแบบ anessa เลยนะคะ คือปกป้องผิวของเราจากแสงแดดได้ดีมากๆค่ะ ถัดไปนะคะเป็นกันแดดแบบสเปรย์กันบ้างนะคะ จริงๆใช้หลายชิ้นเหมือนกันนะ ตัว Sun Cut อะไรอย่างเงี้ยก็เคยใช้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ชอบ Biore ยู วี นะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรที่สเปรย์นะคะ คือได้ทั้งเส้นผมเลยเวลาใครไปทำสีผมมาใหม่ๆนะคะเราต้องตากแดดเวลาไปทะเลสีแบบสีผมชอบลอกเนาะอย่าลืมสเปรย์ด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งหน้านะคะ เติมระหว่างวันหรือว่าที่ผิวกายก็ได้ คือบ้างจะไม่แนะนำว่าใช้ตัวนี้เดี่ยวๆนะ เพราะว่าประสิทธิภาพการกันแดดมันก็สู้พวกแบบที่มันจะเป็นแบบครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้สเปรย์ทับเนี่ยจะยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็พวกเส้นผมที่แบบเออมันไม่ได้มีกันแดดผมเนาะก็ใช้ตัวนี้ก็คือ work มากๆนะคะ และมาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะกระป๋องใหญ่เบิ้มเลยนะคะจาก Adjuste ค่ะ แบรนด์นี้เนี่ยป้องไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่นะ แต่ว่าซื้อเพราะแพ็กเกจล้วนๆเลยนะคะ คือไปเจอที่มัตสึโมโตะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกระป๋องมันใหญ่ดี ราคาไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็เป็นกุเดทามะที่ชอบนะคะ ก็เลยซื้อกลับมาแล้วปรากฏว่าเออมันเลิศอยู่นะ ก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ เส้นผมหน้าหรือว่าตัวนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นกลิ่น herb ซึ่งผลข้างเคียงเนี่ยคือรู้สึกว่ามันกันแมลงได้ด้วยอะ่ะ คืองงมากเลยคือแบรนด์อื่นเนี่ยเวลาที่เราฉีดนะ แล้วเราไปแบบไปเที่ยวสวนหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีแบบเจอแมลงมันก็จะแบบมาลุมบ้าง แต่ว่าสูตรเนี้ยด้วยความที่กลิ่นมันเป็น lemongrass หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะคือแบบมันเป็นกลิ่น herb อะแมลงไม่ค่อยมายุ่งนะคะนี่แบบเออเออดี คือเขาไม่ได้เคลมนะว่ากันแมลงแต่อันเนี้ยไปฉีดแล้วรู้สึกรู้สึกหลายทีเลยว่าเออฉีดอันเนี้ยที่ไรแมลงไม่ค่อยมายุ่งนะคะ ก็อืมดีนะคะ และก็ที่สำคัญนะสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่กลับหัวแล้วก็สเปรย์ได้ด้วยนะคะ คือปกติเนี่ยสเปรย์ตัวอื่นน่ะก็ต้องฉีดแบบตรงๆใช่ปะแต่อันเนี้ยสเปรย์กลับหลังได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังบริเวณหลังของเรานะคะบางทีแบบไปทะเลหรืออะไรเงี้ยทาไม่ค่อยถึงอ่ะกลัวว่าจะทากันแดดไม่ถึงก็ใช้สเปรย์ตัวนี้ทับอีกหนึ่งทีนะรู้สึกอุ่นใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะจาก Adjuste นะคะ ก็ไม่ค่อยสนิทแต่รู้สึกว่าเริ่มสนิทแหละเพราะว่าดีค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนจุใจมา ยี่สิบ กว่าชิ้นเลยนะคะ ก็เป็นการรวมดาวนะคะ กันแดดญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นทุกชิ้นเลยนะคะ หวังว่าจะได้กันแดดที่ถูกใจแล้วก็แคปไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ